ภัยร้ายใกล้ตัวของอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน อาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ส่วนใหญ่จะมีอาการเตือน แต่ผู้ป่วยมักไม่ได้สังเกต เช่น เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย แน่นหน้าอกเวลาที่มีภาวะเครียด หรือเวลาออกแรง พักแล้วจะดีขึ้น ปัจจัยเสี่ยงหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันในคนอายุน้อย มีปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือ สูบบุหรี่ พักผ่อนไม่เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีไขมันสูง มีโรคอื่นๆร่วมด้วย เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน เป็นต้น หมั่นดูแลหัวใจ ตรวจเช็คและป้องกัน ด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อดูปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ควบคุมระดับความดันให้อยู่ในระดับปกติ คุมระดับน้ำตาลในเลือดในระยะเฉียบพลันไม่ให้เกิน 170 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และในระยะยาวต้องคุมให้ระดับอยู่ระหว่าง 110 ถึง 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คุมระดับ LDL ให้ไม่เกิน 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร งดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด รับประทานผักผลไม้ทุกวัน ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 150 นาที นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวันละ 6-8 ชั่วโมง ไม่เครียด ความรักของคุณมีผลต่อหัวใจ อย่าลืมดูแลเอาใจใส่หัวใจให้แข็งแรงกันนะ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ